สบายใจเมื่อกี้หุ้นขึ้นคือ happy มาก
เออเตรียมเป็นเศรษฐีรวยต่อเรื่อย
คือพูดง่ายๆว่าปิดบ้านได้แล้วหนึ่งปี
ๆว้าว
แต่ก่อนหน้านี้บอกว่ายี่แค่ไอ้นี่จบ
ขอแค่ห้าปีตอนนี้เหลือเหลือสามเพราะว่ารอบนี้โปะไปจากหุ้นแล้วก็เดี๋ยวโปะอีกเงินตัวเอง
สามสาม โอ
แสดงว่าสองปีสามปีไม่เกินจริง
้
หนูว่ามันก็ประมาณนั้น
โปะไปเท่าไหร่ลูกบอกตัวเลขได้ไหม
เออเออ วันเกิดโปกไปเท่าไหร่ ห้า
ห้าหรอ
ห้าสิบบาทล้อเล่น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 
ไม่ เพราะตอนแรกมันยี่สิบห้าล้านห้าปีตอนนี้
ใช่
โปะไปอีกห้า
เหลือเหลือยี่สิบแล้วก็เดี๋ยวสิ้นปีนี้อีกห้าก็เหลือ
เออ
สิบห้า
สิบห้าค่ะ
วะ
แล้วก็หุ้นอีก
ก็หุ้นนี่ไงเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปโปะเลยหุ้น
ห้า
เออกลับไปโปะ
เนี่ย
ก็คือยี่สิบห้าล้านหนึ่งปีไม่เกินจริง
เลย
สาธุ
เออ
เออ
สุดๆแบบมันสะใจแบบแบบว่า
อุ้ยสะใจมากตอนแตะเลขเจ็ดคืออยากจะกระโดดมากแต่มันต้อง keep look นิดนึงวันนี้ก็มาในลุคสุขุมหน่อยก็ไม่ลุคไม่ค่อยเป็นตัวเองเท่าไหร่แต่พยายามเต็มที่ที่จะแบบว่าเรามีอีกบทบาทหนึ่งเข้ามาแล้วก็คือผู้บริหาร
ค่ะ อืม เออ
เอ
ค่ะ
นะ
เออ
อ
ของชาลอตกี่หุ้นอ่ะ
สองล้านเหมือนกัน
สองล้าน
สองล้านหุ้นค่ะใช่ก็จุกแต่ว่า
เออ
ไหวอยู่จุกแต่โอเค
อืม
รู้สึกไงบ้างนอกจากพี่ฟ้าเขาขับเคลื่อนเราก็เป็นหนึ่งคนที่ขับเคลื่อน
ชอบ
เพื่อนให้มิสแกรนด์
ให้
ก็ดีใจค่ะที่หลายๆคนมองว่าเราก็ช่วยกันขับเคลื่อนแต่จริงๆแล้วคือองค์กรเป็นส่วนสำคัญมากกว่าที่แบบเอ่อผลักดันเราให้เรามีแรงที่จะขับเคลื่อนต่อไปในสายงานไม่ว่าจะเป็นการแสดงเอ่อการร้องเพลงการออกอีเวนต์หรือว่าเวลาลูกค้ามาแบบว่ามาจ้างเราอะไรเงี้ยก็ต้องขอบคุณมากๆที่ให้โอกาสทางเราแล้วก็ทาง
แกน
มิสแกรนด์ ได้แบบมอบความสุขแล้วก็รอยยิ้มให้กับทุกๆคนซึ่งวันนี้ถือว่าเป็นวันที่ มิสแกรนด์ ประสบความสำเร็จอีกวันหนึ่งก็ต้องคือดีใจแทนแบบป๊ามากๆเพราะว่าวันนี้คือเห็นน้ำตาคลอตลอดแล้วก็ยิ้ม happy ตลอดคือเรารู้ว่าเออเขาพยายามแบบเต็มที่มากๆสิบสองปีที่ผ่านมาซึ่งวันนี้ผลของความสำเร็จก็คือมาถึงแล้วก็อยากจะแสดงความยินดีแล้วก็ขอให้ มิสแกรนด์ ปังขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็เติบโตอย่างแข็งแรงไปด้วยกันค่ะ
เออไอะอย่างตัวชาอย่างช่วงที่ผ่านมาก็มีเรื่องอะไรเยอะแยะมากมายชาบอกบำบัดตัวเองยังไง
หรือ
ใน
บ้างอะ
หรือนะวันนี้คือมันแบบ
ปีนี้เออชื่อ
เอออยากถาม
มันฮิวใจตัวเองยังไงบ้างว่า
เออ
เออจริงๆถ้าแบบไม่ ตัดมันยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ก็ เอาตรงๆก็คือว่าฟังธรรมะแล้วก็ปล่อยวาง <laughs> คุณพี่คุณพี่ขำว่าหนูฟังธรรมะ
เชื่อฉันเชื่อ
ธรรมะจ๋า
หนูฟังธรรมะจริงๆหนูฟังธรรมะแล้วก็ปล่อยปล่อยวางแล้วก็ไปโฟกัสอย่างอื่นก็มีหลายอย่างที่ต้องโฟกัสเพราะว่าไม่ไม่ได้อยากจมอยู่กับที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่งั้นเราก็มานั่งหงอยก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยวันนี้คือคือสบายใจแล้วไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่คือ happy ไปโฟกัสตอนนี้คือสิ่งที่ต้องเรียนรู้เพิ่มคือต้องเรียนรู้การวิธีการแบบเล่นหุ้นอย่างจริงจังเพราะว่ายังแบบ
เออ อืม
basic พื้นฐานอยู่
มีปรึกษา
ทำไมชาลอตถึงเลือกธรรมะฮิวใจตัวเอง
หนูฟังแล้วรู้สึกว่าหนูบรรลุ <laughs> แบบว่ามันสงบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ได้ข้อคิดด้วยค่ะแล้วก็เป็นสิ่งที่คือเหมือนเหมือนเรานั่งฟังแล้วเรารู้สึกว่าเราได้คิดทบทวนในสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับตัวเราไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็
เอา แสดงว่าก็มีเวลานิ่งๆให้ตัวเองเหมือนกัน
มีค่ะมีช่วงหลังๆก็มีค่ะ
เพราะว่าเพราะว่าหลายคนก็มองว่าจากเหตุการณ์ครั้งสุดท้ายที่บอสเรียกปาปาเรียกเข้าไปเรากลับมาเป็นคนใหม่แบบดูแบบร่าเริงขึ้นมีสติขึ้นเลย
เออ
ก่อนหน้านี้หนูไม่มีสติ <laughs> ก็มันก็ถือว่าเป็น ทำให้เราเติบโตเหมือนที่บอกอะค่ะว่าเติบโตขึ้นแล้วก็มีสติในการตอบคำถามหรือว่าในการใช้ชีวิตมากขึ้น แล้วก็ยิ่งตอนนี้คือยิ่งต้องมีเลย เพราะว่าเรา
เออ
โหเป็นทั้งดารา นักร้องที่กำลังจะร้องเพลงเพราะนะคะ คุณพี
ให้โค้ดคำนี้ด้วย
่ นะคะกำลังจะร้องเพลงเพราะแล้วก็อ่ะก็เต้นได้ระดับหนึ่งนะคะ
เออ
แล้วก็เป็นเอ่อ ซี อี โอ ด้วย แล้วก็เป็นผู้บริหารผู้ถือผู้ถือหุ้นด้วย ก็ถือว่าต้องต้องมีแบบเขาเรียกว่าภาพลักษณ์ก็ต้องดูดี เราก็ต้องพยายามทำให้ภาพลักษณ์ของเราแบบว่าน่าเชื่อถือเพื่อที่ว่าลูกค้าแล้วก็เอ่อแฟนคลับทุกคนจะได้แบบมาสนใจแล้วก็เชื่อถือศรัทธาในตัวเราค่ะ
แอบเช็คดวงบ้างไหมว่าที่ผ่านมามันจะจะพ้นเคราะห์หรือยังเราจะปังต่อเนื่องเอออะไรยังไงได้ได้เช็คบ้างยังลูก
แบบ จะผ่านเบญจเพสไปแล้วจะยังไงปีเบญจเพส
เช็คแล้ว
เช็ค
เป็นยังไงบ้าง
มันต้องเช็คเนาะ
เช็คแล้วค่ะ เขาบอกว่า ก่อนหน้านี้มีเคราะห์ใหญ่
เออ
เออ
แล้วก็หลังจากเคราะห์ใหญ่นี้หมดไปเนี่ย มันจะดีขึ้นเรื่อยๆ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 ก็สาธุ
เออจะ จะไม่มีเคราะห์มา
อย่างนี้มันต้องไปเสริมมาแล้วมันต้องไปเสริมอะไรมั้ยอาจารย์แนะนำไหม
คิดว่าอาจจะยังอยู่อาจารย์ยังอยู่อะอยู่ ก็อาจจะต้องไปเสริม
เออ
นิดนึง
ไปเสริมค่ะ ใช่ แต่ก็คงไม่มีอะไรร้ายแรงแล้วแหละ
เออแต่ปีหน้าชาลอตก็พร้อมลุยหลายๆโปรเจกต์เนาะเออมีอะไรที่เราน่าตื่นเต้นสำหรับชาลออยู่
แย้มได้ไหม
เออ
บ้างอะไรอย่างเงี้ย
โห ยังหนูทำไป
เป็นโปรเจกต์เกี่ยวกับเสียงหรืออะไรหรือเปล่า
หรือว่าที่นักร้องคนใหม่
เห็นโพสต์คำพูดขนาดนั้นนะ
เออ
กลัวแล้วเนี่ยเวลาพูดถึงร้องเพลงแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะหนูก็จะร้องต่อไปนะคะ <laughs> ใครชอบก็ชอบใครไม่ชอบก็ต้องฟังนะคะช่วยกันช่วยกันถือว่าเป็นแบบว่าสนับสนุนละกันยังไงเราก็พัฒนาตัวเองตลอดเวลาก็คือให้เห็นแล้วก็เอ่อเรียนอุ้ยหลายอย่างเลยอะทำเยอะมากเรียนกฎหมายด้วยก็คือ แต่อันนี้คือเรียนแบบ basic พื้นฐานก่อนที่จะเข้าไปเรียนที่มหาวิทยาลัยก็เรียนเองก่อนค่ะ ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นความรู้ติดตัวเหมือนแบบมีดาบเกราะป้องกันกับตัวเองด้วย แล้วก็ยิ่งอยู่จุดนี้ก็ต้องเรียนรู้ในหลาย ๆ อย่างในเรื่องของกฎหมายทางด้านโซเชียลหรือว่าอะไรหลาย ๆ อย่างที่เราต้องต้องแบบต้องฝึกฝนค่ะ
อืมอืมแต่อย่างเรื่องร้องเพลงเวลามีคนพูดถึงเรามากๆอย่างเงี้ย
เออคอมเมนต์อะไรอย่างงี้
มันมันมันนอยหรือว่ามันแบบแย่เออ
บั่นทอนจิตใจขนาดไหนเออ
หรือคอมเมนต์ไหนที่เราเห็นบ่อยๆ
เสียงเพี้ยนจัง
พอเราจับไมค์เสร็จปุ๊บอ้าว
เสียงดีจังอะไรประมาณนี้
ไม่ ไม่ไม่นะ
อ่า
เออ
คือถ้าสมมติว่าถ้าคนเอาตัดไปลงเนี่ยบาง part เนาะก็คนก็จะแบบว่า ไม่น่ามีเราอยู่บนเวทีเล
โอ้
ย
สะเทือนใจ สะเทือนใจมากกว่านักร้องนำอีก
ใช่แบบแบบไม่น่ามีเราอยู่บนเวทีเลยเหมือนเราเป็นตัวถ่วงเวทีอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ถือว่าแรงไหมมันก็แรงแต่คือแบบก็เป็นหน้าที่แล้วก็โอกาสที่เราได้รับมา ถ้าอยากฟังเราร้องเพลงเพอก็อย่างที่บอกรักเธอที่สุดโดยชาล็อตออสตินใน YouTube นะคะ หรือว่าหนูก็จริงๆ หนูร้องเพลงได้นะจะรักแต่
เออ
อ่
เธอแต่เธอ
ตาย
า
เสียงเพราะจะตายเนี่ยคุณพี่ไปฟังช่องไหนมาที่หนูไม่เพราะไปเนี่ยไปฟังช่องไหนมา
อ๋อ หรือว่า เออใช่ไหมหรือฟังคนละงาน
คนละงานหรือเปล่าหรือว่าฟังในอดีตเพราะตอนนี้คือพัฒนาแล้วนะคะ
อ่า
แล้วก็ไปฟังได้
จริงๆเราจะจริงจังมันแค่ไหนกับเป็นว่าที่นักร้องคนใหม่
เออ ค่อนข้างที่จะจริงจังระดับหนึ่งค่ะ เพราะว่าเราก็อยากมีผลงานเรื่อยๆให้แฟนคลับได้ติดตาม แล้วก็
พูดพูดเองเขินเองเหรอ
หนูไม่หนูว่า ด้วยความที่เราเคยไม่มั่นใจในเรื่องของการร้องเพลงมาก่อน แล้วก็พอตอนนี้เราเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยฉันร้องได้แล้ว
เออ
จนมาเจอคอมเมนต์ฉันรู้สึกว่า เอ๊ะหรือฉันยังร้องไม่ได้นะแต่ฉันก็มีเพลงนะอ้าวก็กลายเป็นว่าแล้วแต่ค่ะใครชอบก็ชอบใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไร
เออ เออ ฟัง เออแต่มันมีรุ่นพี่หลายคนที่เขาแบบ keep character แบบประมาณเนี้ยเสียงแบบเพี้ยนแต่ว่าเป็นเป็น
โอ้พี่ก็ดูสิหนูต้องไปร้องกับสแน็คกับพี่อิงฟ้าอะไรคือเขาแบบแต่ละคน
โอ้แต่ละคน
ใช่ไหม
อะ เราร้องได้ขนาดนี้เราก็ต้องขอบคุณตัวเองนะเป็นบุญของตัวเองแล้วแหละที่มาทำได้ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยก็โหแต่ละคนที่ไปร้องด้วยไหนจะพี่เจนนิเฟอร์คิมที่เราเคยร้องด้วยอีก
อ่า แล้ว
โอ้แต่ละคน
มีแต่เทพ
ลองไปฟังดูนะคะคุณพี่เปิดใจนิดนึงมันอาจจะเพราะก็ได้อาจจะเพราะในรูปแบบของแบบเด็กที่กำลังจะพัฒนาอะไรแต่ถ้าจะให้หนูมาแบบดีว่าสายแบบว่าโอ้โหพลังเสียงนู่นนี่นั่นคือหนูต้องไปเปลี่ยนกล่องเสียงแล้วแหละ
อ่า อ่า อ่า
เอาแล้วเราไม่มีไปเรียนเพิ่มอย่างเงี้ยเหรอลูก
จริงๆมันไม่มีคิวเลยค่ะ
อ่า
จริงๆงานมันแน่นจนไม่มีคิวไปเรียน
เราอยากเป็นดีว่าไหมอะพ่นไฟอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ให้หนูร้องให้ให้ให้โดยแบบคนไม่ด่า
ได้ก่อน
เอาแต่แต่หนูเห็นนะว่านี่แบบต่อให้เป็นนักร้องมืออาชีพหรืออะไรเขาก็โดนตำหนิอะไรเงี้ยซึ่งเราก็รู้สึกว่าก็ปล่อยผ่านไปเหมือนที่บอกว่ายังไงก็มีคนที่เขารอติดตามผลงานเราอยู่
เออ
จ้ะ
แล้วถ้าสมมติว่า คือบางเพลงเนี่ยต้องยอมรับว่ามันมันไม่ได้จริงๆนั่นแหละเราก็รู้แต่ว่าอันไหนที่มันได้เนี่ยมันก็ไปฟังอันที่ได้ก็ได้เนาะ
มีหลายทางเลือก
มีหลายทางเลือกเพราะหนูมีหลายหลายช้อยให้ทุกคนอยู่แล้วค่ะเพราะกับไม่เพราะวันไหนเครียดก็อยากฟังไม่เพราะก็ฟังไม่เพราะวันไหนอยาก
อ่า
แบบว่าอยากสบายหูหน่อยก็ฟังเพราะ
อ่า
ผ่อนคลายผ่อนคลาย
ผ่อนคลายนะไม่ต้องซีเรียสอย่าไปคิดมากทุกคนนะอย่าไปตบตำนงตำหนิอะไรเยอะแยะนะ
อ่า เอออ่ารอติดตามนะครับปีหน้าเพราะแน่
โปรเจกต์ใหญ่ยัง
<laughs> พี่ไม่ถามถึงละครหนูเลยเห
ไม่ไม่แต่ในมนต์รักลูก
อ่ะละคร
รอ
ทุ่งมันต้องร้องเพลงไหมอ่ะ
นี่เออจะถามอยู่
เอ
มนต์รักลูกทุ่งอ่ะ
มันรักลูกทุ่งอ่ะ
อมนต์รักลูกทุ่งอ่ะมันต้องมีร้อง
มันต้อง
ก็ถึงบอกว่าหนูร้องเพลงได้ไง
ไม่แล้วมันแล้วมันมันต้องเป็นลูกกรุงด้วยไหมลูกทุ่ง
เออ
ใช่ใช
ด้วยแล้วมันได้เหรอ
่
หมายถึงหมายถึงหมายถึง
<laughs> เอ๊ะ
หมายถึง
เออ
มันมันมันเป็นลูกทุ่งแบบ
สมัยใหม่
สมัยใหม่มีความ อาร์ แอนด์ บี นิดนึงในความเป็นลูกทุ่ง
อ่า
ขายโชว์อย่างเงี้ย
อุ๊ยอันนี้ยากแล้ว
เราพูดเองนะ
แล้วคือร้องคู่กับพี่มิวซึ่งเสียงเขาจะเป็นแบบลูกทุ่งไทยจ๋าเลยแต่เราจะมี
อ่า
อ่า
ความเป็นแบบ international นิดหน่อย
อ่า
แล้วเราอะเราอะเขา
อ่า
เรา
อินเตอร์เรา
ไม่เราอะความอินเตอ
เราอินเตอร์
อ๋ออินเตอร์
ร์
อ๋อ
เรา
ใช่ก็จะมีความแบบสำเนียงใดๆจะอินเตอร์แต่ก็จะมีลูกคอนิดๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็ต้องยอมรับว่ายากมากๆแต่ก็มีเพลงเดี่ยวที่ไม่ใช่ลูกทุ่งก็ก็เพราะอยู่ค่ะ
อ่า อ่า
พออยู่
ซึ่งซึ่งเรื่องนี้
แล้วกัน
แสนกว่าวิวนะ
พิสูจน์
อ๋อ
อ่าซึ่งเรื่องนี้พิสูจน์เลยว่าชาลอตร้องเพลงได้
อ่าฮะ
ค่ะ
ไม่เต็มปากอ่ะ
<laughs> อ่าพูดถึงการทำละครเป็นไงบ้างสนุกสนานยังไงจบแล้วเนาะ
สนสนุกค่ะสนุกแล้วก็กำลังรอ on air วันที่ ยี่สิบหก มกราคมนี้ก็อยากให้ติดตามกันเพราะว่านอกจากจะได้เสียงหัวเราะแล้วเนี่ยคือยังได้ฟังหนูร้องเพลงด้วยนะคะหรือว่าถ้าใครที่แบบว่าเฮ้ยชาล็อตจะร้องเพลงแล้วไม่อยากฟังเลย
เออ เออ
ไม่เป็นไรเข้าห้องน้ำหรือหาอะไรกินแล้วค่อยกลับมาดูหนังก็ได้ดูละครก็ได้ก็ไม่ไม่ซีเรียสขอแค่ให้ดูแล้วก็ติดตามผลงานนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทีมงานแล้วก็นักแสดงด้วยทุกคนเต็มที่มากๆกับเรื่องนี้
อ่า ขายขายความเป็นทองกวาวในเวอร์ชันนี้หน่อย
อุ้ยทองกวาวเหรอ เหมือนมีความแบบถูกเลี้ยงมาโดยพี่กระเทยเหมือนกันนะ
เออ
มีความลุกแรงแบบอะไรอย่างเงี้ย
เออ
มีความแบบ
มัน
สู้คน
อ่า
อุ้ยพี่ด่าดูปะเนี่ย <laughs> มีความมีความมั่นนิดนึงอ่ะมีมีความแบบ
เออ มั่นใจมั่นใจ
มัน
มั่นใจมั่นใจ มีความมั่นใจก็แบบว่าใส่ใจเหรออืมแล้วยังไงอะไรอย่างเงี้ยเออเราสู้ไม่ยอม
เออสู้เอาใส่เราจะไม่ยอมแพ้ใส่ใจ
แต่ถ้าเป็นเวอร์ชันก่อนคือแบบอุ้ยใส่ใจแบบอย่าทำเลย แต่อันนี้ก็มามาสิมาสิอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอันนี้บทนางเอกนะ
ค่ะไม่
ไม่งงแล้วนะเป็นนางเอกหรือเปล่า
พวกกับยังบอกเลยว่า อันนี้เบาลงนิดนึง
ก็แสดงว่าเราจะได้เห็นอรรถรสใหม่ๆแน่นอน
ใช่ค่ะใช่แล้วก็รอติดตามผลงานเอ่อละครหรือซีรีส์ในปีหน้า เพราะว่าบอสก็มีแบบเกริ่นๆมาว่ามีติดต่อมาเยอะนะ แต่กำลังดูบทให้อยู่ อยากได้บทที่แบบเข้ากับเราอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆเราก็อยากลองเล่นร้ายเหมือนกันนะ รู้สึกว่าน่าจะน่าจะใช่ทาง
ชีวิตจริง
น่าจะไปได้สวย
ชีวิต
สาวโกสไงสาวโกสสาวโกส
น่าจะใช่ทางนะสาวแบบร้ายแบบว่าร้ายลึกๆอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเป็นนางเอกที่ร้ายก็ได้ ก็ไม่ติดก็ฝากผู้จัดด้วยนะคะ
เก่งโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขายของ
<laughs> คนจอยเวอร์
เอออุ้ยเห็นไหมน่ารักจะตาย
ชาล็อตขอกล้องนี้หน่อยค่ะขอกล้องนี้หน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ